สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้พี่นินกลับมาอีกครั้งกับการรีวิวนี่เลย นี่เลยค่ะ เป็นสตรอเบอรี่จาก Puni Maru นะคะ ทั้ง 4 รุ่นที่ Puni Maru ได้ออกมานะคะ ก็เรียกได้ว่าพี่นินเอามารีวิวกันแทบจะทุกรุ่นเลยนะคะ ก็ตั้งแต่รุ่น original ยันรุ่น ล่าสุดเลยนะคะ ก็ นะ คือเป็นแบบ อันนี้คือเขาจะเรียกว่า Puni Maru Super Jumbo Strawberry ซึ่งมันก็มีหลาย ๆ รุ่นออกมาใช่ไหม มันมีตั้งแต่รุ่นแรกเนาะที่เป็นอันนี้เป็น Super Jumbo Strawberry ที่เป็นอันนี้ค่ะ แต่ว่า จะมีสีมากกว่านี้นะที่ออกมาเนี่ย คือจะมีอีก2สีที่ออกมาเพิ่มแต่พี่นีมีแค่อย่างละสีเนาะ แล้วก็ ตัวนี้ Super Jumbo Strawberry เป็นรุ่น Pale นะคะ เป็นรุ่น มุกนะคะ ซึ่งก็ออกมาพร้อมๆกันเลยออกมาเวลาเดียวกันนะคะ กับตัวนี้แล้วก็ อย่างที่เห็นตัวล่าสุดก็คือ Pine Berry กับ Rainbow นะคะ ที่เพิ่งออกมานะคะ ตอนนี้ ก็คือว่าออกมาใหม่ล่าสุดเลยนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้พี่นินจะมารีวิวกันชัดๆเลยนะคะ ทั้ง 4 รุ่นนะคะว่า เจ้าสตรอเบอรี่เนี่ยรุ่นไหนเขา ต่างกันยังไงอะไรอย่างนี้เนาะโอเคค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาดูรุ่นแรกกันก่อนเลยนะคะ ก็มาเดี๋ยวก่อนเอารุ่นอื่นออกไปก่อนนะคะ ก็จะเป็นรุ่นนี้เลยนะคะ เป็นแท็กแบบนี้นะคะ เป็นSuper Jumbo Strawberry นะคะ ก็นะตัวนี้เป็นรุ่นแรกเลยนะคะของ Puni Maru นะคะ ซึ่งสีที่พี่นินมีเนี่ยก็จะเป็นสีที่ชื่อว่าไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะคะ แต่ว่า ชื่อสีนะคะ ชื่อว่า Strawberry Frost นะคะ ซึ่งก็ นะซึ่งนอกจากนี้แล้วเขาก็จะมีอีกสองสีนะคะ2รุ่นออกมาเหมือนกันนะคะ Strawberry อัวหรืออาวช็อกโกแลตสักอย่างนะคะ นะเป็นสีแดงสดแล้วก็อีกอันหนึ่งชื่อว่า Strawberry Kiss ค่ะ ซึ่ง อันนี้เนี่ยที่พี่นินมีชื่อว่า Strawberry Frost นะคะ ซึ่งก็จะเป็นสีชมพูแบบนี้นะคะ ซึ่งก็พี่นินจะไม่เอาออกมาจากแพ็กเกจนะคะ เพราะว่าใส่กลับเข้าไปยากมากๆจริงๆ แล้วเคยเอาออกมาแล้วนะคะ แล้วก็ อันนี้คือซ่อมแพ็กเกจให้มันกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะคะ ก็ ตอนมามันก็จะมาแบบนี้ตัว tag ใหญ่มากนะคะ แท็กนี่ใหญ่กว่าตัวสกุชชี่อีก แล้วก็เป็นลายแบบนี้นะ แล้วก็ข้างหลังเป็นแบบนี้ค่ะ นะเป็นลายเซ็นจาก Puni Maru แล้วก็จะมีเป็น tag ค่ะ เป็น tag สตรอเบอรี่แบบนี้นะคะ ซึ่งก็ทุกตัวก็จะได้ tag แบบเดียวกันหมดเนาะ มาดูที่ตัวแพ็กเกจค่ะ จะเขียนคำว่าเป็นสติกเกอร์ทองเขียนว่า for you นะคะ for you แล้วก็เป็น แพ็กเกจนะคะ หน้าตาแบบนี้เป็นรูปนี้นะ โอเคก็ นะคะ แล้วก็มีพักกี้มีอะไรให้นะคะ เดี๋ยวพี่เนนจะบีบให้ดูนะ สกุชชี่ตัวนี้ชิ้นนี้ที่พี่นินกำลังถืออยู่เนี่ยเป็นชิ้นแรกในคอลเลกชันของพี่นินเลยนะคะ ก็คือเริ่มสะสมเนี่ยก็เริ่มมาจากตัวนี้เลยนะคะ คือตอนสะสมชิ้นแรกก็คือเก็บตัวนี้เป็นตัวแรกเลยนะคะ เดี๋ยวจริงๆแล้วพี่นินต้องมาเล่าให้ฟังอีกว่าทำไมถึงเริ่มสะสมตัวนี้เป็นตัวแรกนะคะ ก็ทุกตัวนะคะเขาจะมีเป็นตัวน้องลิงนะคะ เป็นน้องลิงอยู่ตรงนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็น นี่ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่า เขาเขียนไว้ตรงนี้ว่า double sense ก็คือเป็นกลิ่นสตรอเบอรี่กับช็อกโกแลตนะคะ ก็เป็นกลิ่น2กลิ่นเนาะรวมกันอยู่ เดี๋ยวเรามาดูอีกรุ่นหนึ่งนะคะ รุ่นนี้จะเป็นรุ่น Pale ซึ่งก็เป็นเหมือนกันเลยเนี่ย เป็นชื่อว่า Super Jumbo Strawberry นะคะ แต่ตัวนี้จะเป็นรุ่น Pale Limited Edition นะคะ นะ ตัวนี้เขาจะมีแท็กเหมือนกัน ซึ่งแท็กของเขาจะเป็นสีชมพูค่ะ ก็เหมือนกับตัวแรกแต่ว่าเป็นตัวนี้เป็นสีชมพูเนาะ ข้างล่างเนี่ยจะเป็น dip สีขาวนะคะ เหมือนกับว่า dip นมอะไรแบบนี้เนาะ แล้วก็จะมีน้องลิงเหมือนเดิมนะคะ ไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่าไอ้ตรงนี้มันบังอยู่นะ แต่ก็มีลิงอยู่แทนสัญลักษณ์นะคะ ตัวนี้สีนี้ที่พี่นินซื้อมาเนี่ยชื่อว่า Woolen Pearl นะคะ Woolen Pearl นะ แล้วเขาจะมีอีกสีหนึ่งเป็นสีอ่อนนะคะ เหมือนกันเดะเลย แต่ว่าเป็นสีอ่อนแค่นั้นเอง สีนั้นนะคะ จะชื่อว่า Appin Pale นะคะ ซึ่งก็จะเป็นตัวนี้นะคะ เป็นสีอ่อนตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็น Limited Edition ค่ะ ซึ่งก็ทำออกมาน้อยนะคะ ไม่ค่อยทำออกมามากเท่ารุ่นนี้นะคะ ก็ คือตัวนี้เนี่ยจะเป็นในลักษณะแบบว่า ถ้าใครโชคดีเก็บได้ก็คือนะ ก็คือว่า ก็โชคดีไปอะนะ มันจะแรในอนาคตนะคะ ตัวนี้ก็มีคนเอาไปขายในแบบ ในเน็ตในอะไรก็ค่อนข้างที่จะเยอะแล้ว แล้วก็ เดี๋ยวให้ดูตัวถุง มันกันเดะเลยเป็นรูปหัวใจ for you เหมือนเดิม แล้วก็เป็นอันนี้ ตัวนี้พี่เนนเพิ่งได้มาใหม่ค่ะ เพิ่งสั่งมาเลยนะคะ นะ มาเดี๋ยวพี่เนนจะมาบีบให้ดูนะคะ ตัวนี้ นะ เดี๋ยวเรามาดูรุ่นต่อไปนะคะ ก็จะเป็นรุ่นนี้ค่ะ เป็นรุ่นเขาเรียกว่า ไว้นะคะ หรือว่าเป็นรุ่น Pine Berry นะคะ ตัวนี้ ก็จะเขียนเหมือนกันเลยเป็น Super Jumbo Strawberry นะคะ Slow Rising ด้วย แบบนี้แล้วก็จะมีเป็นแท็ก เหมือนเดิมค่ะ แท็กเป็น Strawberry เหมือนเดิม Pine Berry นะคะ ถามว่า Pine Berry เป็นอะไร Pine Berry เป็นผลไม้ที่ เหมือนจะเป็นลูกครึ่งกับสับปะรดนิดนึงอะค่ะ คือจะเป็นสตรอเบอรี่หน้าตาแบบนี้ก็คือเม็ด เขาจะเป็นลูกสีขาวแล้วเม็ดเขาจะเป็นสีแดงนะคะ ในคอลเลกชันของ Pine Berry ที่ Puni Maru ทำออกมาเนี่ยมีทั้งหมด 3 ตัวค่ะ ซึ่งพี่นินก็มีอยู่แค่ตัวเดียวก็คือเป็นตัว Pale นะคะ ตัว Pale เนาะ ซึ่งตัว pale เนี่ยมันจะออกมาพร้อมๆกับตัว rainbow อะไรอย่างนี้ แล้วมันก็จะมีตัวที่เป็นสีด้านนะคะ จะชื่อว่า Pine Berry Pink Garden นะคะ แล้วก็จะมีเป็นตัวสีน้ำตาลนะคะ ออกมา ซึ่งตัวสีน้ำตาลเนี่ยจะชื่อว่า Pine Berry Fragaria Chocolate นะคะ ไม่แน่ใจว่าอ่านถูกหรือเปล่า แต่ ชื่อมันอ่านยากมากอะส่วนตัวนี้ชื่อว่า Pine Berry Glitter Salt นะคะ เพราะว่าเขาเป็นรุ่นที่เป็น glitter แบบนี้นะคะ เดี๋ยวพี่บีบให้ดูนะ ตัวนี้จะเป็นกลิ่นสับปะรด เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเขาเป็นลูกครึ่งนะคะ ระหว่างสตรอเบอรี่กับสับปะรดเขาก็เลยเป็นกลิ่นแบบนี้นะคะ ก็แพ็กเกจก็เหมือนกันหมดค่ะ เป็น for you เหมือนเดิม แล้วก็เป็น แพ็คสีขาว แล้วก็ ตัวน้องลิงเห็นไหม สังเกตยากมากเพราะว่า ตัวน้องลิงจะอยู่ตรงนี้นะคะ รุ่นล่าสุดนะคะ แล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นรุ่นสุดท้ายแล้วของสตรอเบอรี่ที่ทำออกมานะคะ ก็จะเป็นรุ่นนี้เลยเป็น rainbow นะคะ Super Jumbo สตรอเบอรี่นะคะจาก Puni Maru อีกเหมือนกัน ซึ่งตัวนี้ก็ ขายหมดเร็วพอสมควรนะคะ พี่นิดว่าในอนาคต rare แน่นอน แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ rare เท่าไหร่นะคะ ก็ตัวนี้ tag เขาจะแตกต่างจากชาวบ้านนิดนึง คือ tag เขาจะเป็นแบบนี้ tag เขาจะเป็น rainbow นะคะ เป็นสายรุ้งอะไรแบบนี้เนาะ แล้วก็ ตัวนี้นะคะก็จะมี 2 สีค่ะ ซึ่งก็จะเป็นมีสีนี้แล้วก็เป็นสีเข้มนะคะ ซึ่งสีเข้มเนี่ยจะเป็น dip สีม่วงนะคะ แต่ว่าไอ้ตัวนี้ที่เป็น dip สีชมพูเนี่ยจะชื่อว่า Sweet Passion Kaleidoscope อะไรสักอย่าง ชื่อมันยาวมากเลย อ่านแทบไม่ออกเลยนะคะ นี่เป็นตัว tag นะคะ ซึ่งตัว tag เนี่ยหน้าตาเป็นแบบนี้นะ โอเคค่ะ เดี๋ยว ซึ่งตัวนี้พี่นินไม่รู้ว่ากลิ่นมันเป็นยังไง แต่ว่าพี่นินว่ากลิ่นมันเหมือนสับปะรดอีกแล้ว <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ว่า detail ตัวนี้สวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็ที่ไทยเนี่ย บางร้านก็หาไม่ได้แล้ว อย่างเช่น อย่างพี่นินไปร้านวาโพนี่นะคะ ก็คือแบบว่าอาทิตย์เดียวของหมดอะลิงน้อยตัวนี้นะคะ อีกชิ้นหนึ่งจะเป็น dip สีม่วง แต่พี่นินว่าตัวนั้นไม่สวยมากนะคะสำหรับพี่นินนะ ตัวนั้นจะชื่อว่า Spectral Mellow Berry ค่ะ ตอนนี้นะคะ ตัวที่จะยังพอหาได้อยู่บ้าง ก็น่าจะเป็นตัว Pine Berry นะคะ ที่เป็นสีด้าน เป็นสีด้านนะ สีด้านแบบ สีด้านที่มันเป็น dip ชมพูกับ dip ช็อกโกแลตอะแต่ว่าอีตัวเนี้ย พี่นินไม่ค่อยเห็นแล้วในไทย แล้วก็ ตัวนี้นะคะ ก็ยังพอเห็นอยู่บ้างที่ร้านว้าวโพนี่อะไรอย่างงี้เนาะ ส่วนไอ้ สองตัวนี้ก็หมดเรียบร้อยค่ะ แต่คือลองหาดูบางร้านอาจจะมีแต่ว่าอีตัวนี้หายากแล้ว เพราะมันเป็น limited edition ด้วยนะคะ โอเคค่ะ น้องๆ นี่ก็จบไปแล้วนะคะ กับการรีวิวนี่เลยค่ะ สตรอเบอรี่ Puni Maru ทั้ง 4 อันนะคะ 4 แบบ 4 รุ่นของพี่นินนะคะ ซึ่งก็ ตอนนี้พี่นินก็สะสมจนครบแล้วนะคะ ก็ ชอบมากๆเลย พี่นินว่ามันสวยมากเลยนะ แล้วก็ แบบ detail แบบงดงามอลังการมากๆ เป็นตัวแรก เป็นละเอียดเนี่ยมันเป็นสกุชชี่ชิ้นแรกที่พี่นินอยากจะเก็บอยากจะสะสมเลยนะคะ แล้วก็แบบ ถ้าให้เลือกว่าชอบตัวไหนมากที่สุด บอกตรงว่า ชอบ2ตัวเนี้ย ที่สุดแล้ว แต่ไม่รู้ว่าจะเลือกยังไงดี ก็คือแบบชอบเท่าๆกันนะคะ ไม่รู้ดีคือชอบเท่าๆกันน่ะ นะ แล้วก็ จริงๆแล้วคือมันมี story นิดนึงนะที่พี่เนนตัดสินใจว่ามาเก็บไอตัวสตรอเบอรี่เนี้ยเป็นตัวแรกในคอลเลกชันคือเดี๋ยวพี่เนนจะทำเป็น story time นะคะ ก็คือจะเล่า เดี๋ยวพี่เนนจะเล่าว่าทำไมพี่เนนถึงเลือกเก็บไอตัวนี้เป็นตัวแรกนะคะ ในวิดีโอนั้นก็เดี๋ยวยังไงก็อย่าลืมรอดูด้วยเนาะ แล้วก็ อย่าลืมค่ะน้องๆมีสตรอเบอรี่ตัวไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกพี่นินบ้างนะคะ เพราะว่า พี่นินชอบสตรอเบอรี่รุ่นนี้มากก็อยากจะเก็บให้ครบนะคะ 4 ตัว 4 รส โอเคค่ะ ยังไงวันนี้ถ้าเกิดว่าน้องๆชอบรีวิวของพี่นินนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พี่นินด้วย ยังไงน้องๆกด Subscribe ให้พี่นินด้วยนะคะ ยังไงวันนี้เดี๋ยวพี่นินไปแล้ว บ๊ายบาย